คือฟ้าไปผิดหมู่บ้านมา ไม่มีใครพูดกูมึงกันเลย ตอนเด็กๆอ่ะ ที่แบบว่าวิชาศิลปะ คือทุกคนอ่ะ เอาของมาให้ยูมิวาดเว้ยเพื่อนกันมาประมาณ 10 กว่าปีแล้ว นี่คือเหมือนมาแล้วเปล่า อันนี้คือการมาครั้งแรกนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับฟ้านะ ในรถแบบนี้ก็คือเราจะต้องไปนอกสถานที่กันแน่นอนค่ะ วันนี้พิเศษเพราะว่าเราจะมีแขกรับเชิญนะคะ ทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วว่ามีน้องๆหลายคนมากบอกฟ้าว่าให้ฟ้าทำคลิปกับพ่อแม่กับแฟนกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยฟ้าก็เลยโอเคจะไปบุกบ้านเพื่อนกันนะคะ เพราะว่าเพื่อนฟ้าเนี่ยเพิ่งซื้อบ้านใหม่ฟ้าก็เลยจะแบบไปสำรวจแล้วก็เอาของไปให้เพื่อนด้วยนะคะ ก็ประมาณนั้นเดี๋ยวเราก็อาจจะแบบมาพูดคุยกันแบบสาวๆ ก็เดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะ ทุกคนมาถึงแล้วค่ะ คือฟ้าไปผิดหมู่บ้านมา <laughs> คือหมู่บ้านนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
แล้วสภาพ ไม่มีใครเข้าอยู่ด้วยมีกูอยู่คนเดียวทั้งหมู่บ้าน
โอเคเข้าบ้านกัน นี่คือเหมือนมาแล้วเปล่า อันนี้คือการมาครั้งแรกนะคะ โอ้ดีจังเลยอ่ะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นหมู่บ้านที่บ้านมึงใหม่แต่แบบรกอ่ะเพิ่งซื้อมาค่ะ แต่ไปแล้ว อันนี้ก็คือแบบแย่มาก
เอามาทำไมก่อน
เอามาทำไมก่อน ไปค่ะ น้องอยู่ปะ
ไม่มีใครอยู่มีกูอยู่คนเดียวน้องเปิดเทอมแล้ว
อ้าว ดีจังเลย
มีไอ้ไข่ด้วยวันดีไอ้ไข่
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ก็คือบ้านใหม่ที่มีมุมเดียวนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าไปอยู่ในมุมนี้กันดีกว่านะคะ เพื่อความสวยงาม อันนี้คือเป็นเพื่อนเราตั้งแต่สมัยม.1 นะคะ เป็นเพื่อนกันมาประมาณ10 กว่าปีแล้ว <laughs> ก็พูดกูมึงกันต้องขออภัยด้วยนะคะ
ห้ามคำหยาบใน YouTube เหรอ
คือกูมึงมันไม่หยาบปะ <laughs> มันไม่หยาบบอกว่ากูมึงคือมันไม่ได้หยาบ
เออห้ามพูดคำหยาบใน YouTube
ใครคิดว่าคำว่ากูมึงคือหยาบหรือว่าไม่อยากคอมเมนต์มา <laughs> แล้วก็ไม่มีใครคอมเมนต์
มีให้โหวตปะ
<laughs> ไม่มีใครคอมเมนต์ ใครๆเขาก็ต้องพูดกันปะเอาจริงๆมีเพื่อนฟ้าที่อยู่ในห้องอ่ะคือฟ้าอยู่ตอนม.ปลายอ่ะฟ้าอยู่คนละห้องกับยูมิแล้วห้องฟ้าไม่มีใครพูดกูมึงกันเลยแบบเลยมีแค่ฟ้า มีประมาณ4 คนอ่ะแล้วก็ผู้ชายอีก5 คนคือพูดกูมึงกันไม่ถึง10 คนในห้องคือแบบว่าเรียบร้อยมากเรียบร้อยมากจริงแต่ว่าฟ้าคือหนึ่งในคนที่ <laughs> พูดกูมึงนั่นเองนะคะคนกำลังจัดฉากกันอยู่นะคะ โอ๊ยชอบอ่ะไม่เคยแบบว่าถ่ายคลิปกับเพื่อนเลยอ่ะ
ใส่คนเดียวตลอด
มึงมันมีคนแบบมาเม้นกูว่าแบบ พี่ฟ้าเอาเพื่อนมาออกสิคะอะไรอย่างเงี้ยก็นี่แหละค่ะเป็นคลิปแรกค่ะแล้วถ้าเกิดใครอยากให้มาหาเพื่อนอย่างนี้อีกก็ต้องกดไลค์
เนาะ
<laughs> กูว่าเราบ้าเว้ยวันนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าแบบพี่ฟ้าเปลี่ยนไป <laughs> ซึ่งวันนี้นะคะ เรามาหาเพื่อนแล้วเพื่อนก็แบบว่ากำลังจะไปเที่ยวใช่ปะคือว่าฟ้าโทรมาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาและนี่บอกว่าตี 3กูต้องไปแล้วมึงไปไหน
ไปกระบี่
เอ้ยอยากไปกระบี่ไปปีแล้วเหรอ
ไม่ใช่กูไปงานศพ
ไอ้เหี้ย ก็นั่นแหละแต่ว่ายังไงก็ต้องไปเที่ยวด้วยใช่ไหมเพื่อนไม่เคยทำเล็บเลยทุกคนเราก็เลยเอาของ
คือนิ้วแบบ นิ้วไม่ไหวเลยอ่ะ
เราก็เลยเอาของมาให้เพื่อนนะคะนี่
ไออะไรอ่ะ
อ่ะดูสิมึงไม่ดูไม่รู้
โอ้ยน่ารักอ่ะ
นี่ มันคือการทำเล็บคือฟ้าไม่เคยเห็นยูมิทำเล็บเลย
เออ
และคือสมัยตอนเรียนอะยูมิก็คือ
ชอบกัดเล็บ
มันชอบกัดเล็บเล็บมันก็เลยแบบว่าสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยฟ้าก็เลยซื้ออันนี้มาให้นะคะตัวนี้มันคือ MeMe BonBon นะคะทุกคนมันเป็นของเกาหลี
มีหลายสีเลยอ่ะ
มันเป็นของเกาหลีเห็นปะฉลากมันยังเป็นเกาหลีเลยอะอันเนี้ยฟ้าซื้อที่เว็บอะทุกคนเว็บสไตล์ฮันนะคะทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตัวนี้นะคะคือฟ้าไปดูมาแล้วว่ามันดีมากคือเหมือนเพื่อนอะ <laughs> ก็ชอบกัดเล็บใช่ปะมันก็จะมีความแบบ
เออ ทำให้เล็บเสีย
มันก็มีความเล็บเสียเหมือนเล็บแห้งอะไรเงี้ยคือไม่ควรทำเล็บเยอะอะใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ยคือมันดีมากเพราะว่าเขามีเอกสิทธิ์ของเขาเลยนะคะ3
ใช่
ปีซ้อนเลยที่ได้รับนะแล้วตัวเนี้ยคือเขาอะแบบเหมือนอ่อนโยนแล้วก็เบาบางอะทำให้แบบแปะแล้วเล็บยังหายใจได้อยู่ตัวเนี้ยมันทำมาจากใยของผ้านะคะมันก็เลยทำให้เบาบางไม่หนักเล็บนะคะส่วนของที่เราเห็นตามท้องตลาดที่มันเป็นแปะเคยเห็นไหมที่เป็นสติกเกอร์แปะอะ
อืม ใช่ เคยแปะ
ค่ะ เอาเคยด้วยเหรอ
แต่ว่ามันแบบเหนียวติดออกมาแล้วก็ลอกเป็นแบบขุยๆน่าเกลียดมาก
มันจะแบบ มันจะมีความแบบไม่ค่อยเนียนใช่ปะเพราะว่าตัวนั้นอะมันทำมาจากโพลียูรีเทนนะคะมันก็จะทำให้หนักแล้วก็เหมือนแบบเล็บเรามันหายใจไม่ออกอะทุกคนซึ่งตัวนี้มันไม่เป็นนะคะอ่ะให้เลือกคือให้ทุกอันแต่ว่าคืออันเนี้ยมันเห็นว่ามันเป็นลายแบบเนี้ยนะแต่ว่ามันไม่ได้ให้เราแปะเล็บแบบลายแบบนี้ทุกเล็บนะเว้ยคือมันจะมีข้างในที่เป็นสีพื้นนะเห็นปะ
อืม อืม สีอะไรดี อ๋อแล้วแต่ อื ม
มึงลองแกะดูว่าแบบชอบอันไหนเดี๋ยวกูจะทำให้
ชอบสี จะตรุษจีนแล้วต้องสีแดงๆได้ไหม
อันเนี้ยมึงก็แปะเล็บสีแดงอื่นๆใช่ป่ะแล้วก็
เออ
ทำนิ้วนางแบบว่าแฟชั่นอะเนาะแฟชั่นมันจะชอบแบบว่านิ้วนางหรือไม่ก็
สีนี้ดีไหม
นิ้วกลาง
สีนี้สวย
สีนี้สวยนะคะเพื่อนจะเอาสีนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะนี่ข้างในมันจะมีแบบหลายอย่างคือนี่เห็นไหมว่ามันมีแบบ
เอ้ยหลายอันเลย
มันมีหลายอันคือทำได้เยอะมากทุกคนแล้วก็ตัวเนี้ยมันเป็นแบบ 3 in 1 เลยก็คือมันจะมีเป็นแบบเป็นเบสแล้วก็เป็นน้ำยาทาเล็บแล้วก็เป็นเคลือบเลยนะคะก็คือ ติดปุ๊บก็คือเงาสวยเลยตัวนี้มันไม่ใช่แบบเป็นทาเล็บเจลนะคือมันเป็นน้ำยาทาเล็บที่แบบอัปเกรดขึ้นมาอีกอ่ะ
อืม
มันก็แบบพิเศษจังวะ <laughs> ไม่ลงแต่เล็บมึงสวยขึ้นเยอะมากคือสมัยก่อนกูจำได้ว่าเล็บมึงแบบ
เล็บทู่ๆก็ทำได้ใช่ไหม จริงเหรอ เล็บมันเหลือนิดเดียวใช่ไหมเลิกกัดเล็บแล้วไง
เนี่ยมันเป็นสีแดงนะเพื่อนบอกว่ามันจะตรุษจีนแล้วก็เลยใช้สีแดงคือทำได้กี่ครั้งวะแม่งโคตรเยอะอ๋อแล้วมันก็จะมีเป็นแบบ ไซส์อะไซส์ไม่เหมือนกันเห็นปะ
อ๋อ แล้วแต่ละเล็บไม่มันนิ้วไม่เท่ากัน
เพิ่งรู้ มันไม่เท่ากันแล้วก็แล้วแต่ว่ามึงจะแบบทำแบบไหนเอาแบบไหนมึงต้องคิดแหละ
เอา
คือยูมิอะเก่งในเรื่องศิลปะมากทุกคน ตอนเด็กๆอ่ะที่แบบว่าวิชาศิลปะคือทุกคนอ่ะเอาของมาให้ยูมิวาดเว้ยเพราะมันวาดสวยสุดในห้องอ่ะรวมถึงฟ้าด้วย
แล้ว วาดเป็น10 แผ่นเอาไปฟ้องแม่แม่บอกว่าดีแล้วลูกช่วยเพื่อนทำงาน
แล้วก็บอกว่าฝึกฝีมือไปด้วยใช่ปะ คือมันไม่ดีนะทุกคนอย่าคือทำเอง
แม่ก็ไม่ว่านะแม่เข้าข้างเพื่อนด้วย
มาเดี๋ยวเรามาทำให้เพื่อนกันเลยอ๋อในนี้มันมีตะไบอ่ะ คือเหมือนพอแปะไปปุ๊บแล้วก็เอาตะไบให้มันแบบ เท่านิ้วมึงอ่ะ
เออ
โอเคเดี๋ยวเรามาซูมกันเลยค่ะ นี่นะคะพอแปะลงไปแบบนี้นะเราก็จะใช้ตะไบเขาให้มาด้วยนะเขาให้มาครบเลยทุกอย่าง เราไม่ต้องมีอะไรไว้เลย นี่นะคะเราก็ดึงออกมา
เนียนมาก
เนียนมากจริงแล้วตัวเนี้ยคือแบบมึงแปะไปอ่ะ2 อาทิตย์นะเว้ยกว่ามันจะแบบหลุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเล็บมันก็ยังสบายอยู่รู้สึกไหมว่ามันไม่หนักแน่นอ่ะ
เนาะ ไม่รู้สึกเหมือนแปะเลยอืม
น่ารักมากเลยอ่ะต่อมา
จุ้งกิ้งอ่ะ
จะจัดมาอันนี้ต่อ
แต่คนเล็บแบบทู่ๆก็น่ารักได้เลย
จริงๆกูรู้สึกว่าถ้ายิ่งลายเยอะๆหรือว่าสีแบบแปลกๆอ่ะยาวมากก็ไม่ดีมันจะดูน่ากลัวนิดนึงอ่ะเขาบอกว่าอันเนี้ยมันจะแบบพอดีกับเล็บมากๆทำให้มันไม่สะสมแบคทีเรียด้วยนะมึง
อืม
โคตรดี ปึ๊บนี่
เออง่ายมาก
เฮ้ยคือมันง่ายมากอ่ะแล้วมันน่ารักมากเลย
เออน่ารักมากเลย
มาค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วจะบอกว่าน่ารักมากเอาจริงฟ้าเคยใช้เนี่ยแบรนด์อื่นอ่ะมันไม่น่ารักเท่านี้อ่ะพอแบบมันไม่ได้เนียนเท่านี้อ่ะ
อืม อันนี้เนียนมาก
อันเนี้ยคือเนียนมากจริง
นี่คนไม่เคยทำเล็บทำแล้วยังแบบน่ารัก
ๆใช่แล้วถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนแบบเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบอาทิตย์นึงอยากเปลี่ยนแล้วล้างง่ายมากมึง
ใช้ยังไง
คือมันเอาน้ำยาล้างเล็บล้างลงไปเลยน้ำยาล้างเล็บปกติเลยอ่ะ
อ๋อแล้วมันก็หลุด อืม
เพราะว่ามันเป็นแบบยาทาเล็บแล้วมันก็เงาอ่ะเหมือนแบบเราเคลือบเล็บจริงๆว่าจริงๆถ้าเกิดใครแบบ
ใช่
อยากเคลือบอีกหนึ่งทีอะไรเงี้ยคือก็ได้นะ
น่ารัก
ดีอ่ะ กูว่าน่ารัก
เข้ากับตรุษจีนเลย
เดี๋ยวกูไปทำบ้าง
เออ
<laughs> ชอบไหมของขวัญชิ้นนี้ <laughs> ของขวัญ
ชอบมากขอบคุณมากค่ะ
น่ารักนะคะก็เดี๋ยวยูมิมันจะต้องกลับไปบ้านเก่าแล้วนะคะ
กลับไปกินข้าว
เราอาจจะต้องลากันไปแค่นี้ วันหลังเรามาทำคอนเทนต์ด้วยกันอีกดีไหม
ได้
เดี๋ยววันหลังนะคะเราจะมาเจอกันอีกนะก็
ได้ค่ะ
เราให้ยูมิจัดบ้านเสร็จก่อนเพราะว่าจากที่ดูในคลิปนะคะก็คือบ้านแบบ
บ้านรกมาก
เหมือนเพิ่งขนของย้ายเข้ามา
ประตูยังอยู่ตรงนี้
ยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ตรงจะต้องต่อเติมปะ
เออใช่ยังไม่ได้ต่อเติม
เพราะว่าเป็นห้องครัวใช่ไหม ประมาณนั้นนะคะก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย